สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมครับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับผมคุณผู้ชมที่ใช้มือถือไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมือถือของคุณผู้ชมนะครับอืดนะครับผมทั้งๆที่เพิ่งซื้อมาไม่นานนะครับ ผมมีวิธีแก้ด้วย สอง วิธีนี้ครับเป็นวิธีที่ไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาเพิ่มเลยนะครับก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเครื่องตอนนี้กำลังอืดอยู่นะครับกำลังช้าอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ด้านซ้ายนะครับ คลิกปุ่มด้านซ้ายนะครับ เขาจะมีปุ่มด้านซ้ายอยู่เนาะซ้ายมือนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับอ่าเห็นไหมครับ พอคลิกมานะครับ เขาจะเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมทางนั้นเลยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ว่าทำไมเครื่องของคุณผู้ชมอืดก็คือเหมือนว่าผมเข้าใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านคงไม่เข้าใจวิธีการเปิดปิดแอปนะครับ บางครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ คือผมเปิด Play Store อันนี้นะครับ แล้วผมปิด Play Store นะครับปุ๊บผมคิดว่าแอปพลิเคชัน Play Store มันปิดไปแล้ว จริง ๆ ยังไม่ปิดนะครับ จริง ๆ แอป Play Store ยังอยู่ยังใช้งานแล้วก็ยังทำงานอยู่เลยนะครับ แล้วคราวนี้คุณผู้ชมไปเปิดอีกนะครับ เปิด YouTube เพื่อจะเล่น YouTube คราวนี้ครับ เครื่องรู้สึกจะอืดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ผมก็จะนะครับมาปิดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับ วิธีการปิดนะครับ แบบแอปที่หยุดทำงานไปเลยนะครับ ก็คือมาด้านซ้ายนะครับ ปุ่มด้านซ้ายเนาะหรือเป็นสัมผัสที่เป็นสัญลักษณ์ด้านซ้ายให้เรากดแบบนี้ครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ไปเลยครับ คือถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ แนะนำให้ปิดไปเลยครับ หรือถ้าใช้อยู่ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ เช่นผมจะเปิดไว้ตรงที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ อ่าพอผมเปิดไว้นะครับ คราวนี้ ผมจะใช้นะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือแค่อันเดียว คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองไป test เปิด Play Store ดูนะครับ เห็นไหมครับ เปิดเร็วขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้ผมเปิด Play Store ขึ้นมาก็ช้านะครับ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ให้คุณผู้ชมไปที่เก็บข้อมูลนะครับ คราวนี้ผมจะมาล้างไฟล์แคชของระบบนะครับ ก็คือมันเนี่ยครับ เขาบอกว่าล้างข้อมูลในที่เก็บข้อมูลกดเข้าไปเลย คราวนี้ครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาจะเขียนเลยครับ ข้อมูลแคชของแอปทั้งหมดเห็นไหมครับ ของผมมีอยู่ประมาณ สองร้อยสิบ เอ็ม บี นะครับผม ก็ให้คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกเลยครับ ผมติ๊กถูกก็ได้ หรือตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องติ๊กถูกก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ คุณผู้ชมก็ลองเลือกดู แต่ผม ติ๊กทั้งหมดนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็นไฟล์ cache ของระบบทั้งหมด กดล้างข้อมูล ร้อยครับ อันนี้คือการล้างข้อมูล cache แล้วผมก็จะได้พื้นที่กลับคืนมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้งานตามปกติได้เลยครับ แต่สิ่งสำคัญต้องเช็คนะครับ เนี่ยครับ ปุ่มด้านซ้ายเนาะว่าแอปของเราเปิดเยอะไหม ถ้าแอปไหนไม่ใช้งานก็ปิดไปเลยแบบนี้ครับ อันนี้คือการปิดแอปแบบ ถาวรนะครับ หมายถึงว่าปิดคือไม่ได้ทำงานแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมวิธีการแก้ปัญหาที่ว่า มือถือของเรานะครับ ใช้งานไปนานๆ หรือใช้สักพักหนึ่งนะครับ มันอืดเกิดจากสาเหตุที่ว่าเราเปิด แอปพลิเคชันสะสมนะครับ จริงๆ คุณผู้ชมอย่างที่บอกครับ คือผมเปิด Play Store ไปเนี่ย แล้วผมก็กดปิด จริงๆ ยังไม่ปิดนะครับ ถ้าเรากดปิดเราต้องมากดตรงซ้ายนะครับ ปุ่มซ้ายแล้วก็กดปิดแบบนี้ไปนะครับ ถึงจะปิดนะครับผมแอปจะหยุดทำงานทันที นะครับ คือถ้าเราปิดแบบปิดพับไปเหมือนเหมือนพับหน้าจอครับ คือแอปก็ยังอยู่นะครับ ยังใช้งานอยู่ แล้วคราวนี้ ถ้าเราเปิดหลายแอป มันก็กินทรัพยากรของเครื่องเรา แล้วคราวนี้เครื่องเราก็จะอืดจะแหลก นะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ผมก็เป็นวิธีเบื้องต้นพื้นฐานเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรมาเสริมแน่นอนนะครับ อันนี้คือควรทำบ่อยๆนะครับ แล้วควรเช็คบ่อยๆว่า ตอนที่เราใช้งานเราเปิดแอปเยอะไหมนะครับ ถ้าคิดว่าแอปไหนไม่ใช้งานก็ปิดไปมั่งนะครับ หรือใช้งานอยู่ก็เปิดไว้ตรงนั้นก็ได้ แต่พยายามปิดแอปที่เราไม่ใช้งานนะครับผม ก็จะช่วยในการใช้งานมือถือของเรา แล้วก็ถนอมแบตเราด้วยนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผม ก็หลายๆคนก็อาจจะมองข้ามนะครับผม หรือยังไม่ทราบก็เอาคลิปวิดีโอนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ ส่วนคลิปวันหน้านะครับ อยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ